เรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ รวมถึง CPR คันเกิดเหตุฉุกเฉินค่ะ โดยทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะ และมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เพิ่นได้มีการจัดอบรม ซีพีอาสา CPR กู้ชีพ ให้กับคณะครูนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ นายณรงค์ เทพเสนา ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานเปิดโครงการ ซีพีอาสา CPR กู้ชีพ โดยเครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะ และมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการนายนิติศักดิ์ จันทร์สมพงษ์ค่ะ ผู้ซอยผู้อำนวยการธุรกิจศุลกากรภาคอีสานตอนล่าง บริษัท CPF นะคะ ประเทศไทย จำกัด มหาชนนะคะ นายวิทูล วงศ์ทอง วิทูลร่างกูลนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 พร้อมกับคณะครูนะคะ และนักเรียนร่วมในกิจกรรมเทื่อนี้ โดยทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะ เพิ่นได้จัดโครงการดีๆนะคะ ก็คือ ซีพีอาสา CPR กู้ชีพ ร่วมกับมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมกับแนวคิดของท่านวัลลภ รองประธานอาวุโสค่ะ เครือเจริญโภคภัณฑ์ และอดีตรองประธานมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วอย่างต่อเนื่อง ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 15 ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติ องค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา ในวันที่ 2 เมษายน 2568 ที่จะฮอดนี้นะคะ เพื่อเป็นการดำเนินการตามแนวทางพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน และก็องค์ประธานมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ พระองค์เองก็อยากให้ประชาชนชาวไทยมีความรู้อย่างถูกต้อง ในการซอยชีวิตขั้นพื้นฐานหรือว่าการ CPR และก็การใส่เครื่องช็อกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ หรือว่า AED อีกค่ะ
อีกทั้งครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนและพี่น้องประชาชนมีจิตอาสา มีทักษะและความมั่นใจในการเฮ็ด CPR และการใส่เครื่อง AED ซอยชีวิตผู้ประสบเหตุหมดสติ บ่หายใจ หัวใจหยุดเต้นกะทันหัน ให้ทันภายในเวลา 4 นาที จะได้ฟื้นคืนชีพกลับมา ด้วยภาวะสมองบ่ได้รับการเสียหายจากการขาดออกซิเจนครับ สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขได้ต่อไป และก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างคุณธรรม และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้แก่เยาวชนและประชาชนทั่วไปนำ และก็เป็นการเพิ่มมาตรฐานความปลอดภัยในการดำรงชีวิตของคนไทยครับ
ค่ะ โดยการให้ความรู้นะคะ ก็จะมีเรื่องของการปฐมพยาบาล ในผู้ใหญ่ที่เบิดสติ และก็บ่หายใจ หัวใจหยุดเต้น มีการสอนค่ะ การใส่เครื่องช็อกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ หรือว่า AED และก็มีการซอยเหลือผู้ที่สำลัก โดยสำหรับโครงการนี้ค่ะ ซีพีอาสา CPR กู้ชีพของจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นจังหวัดลำดับที่ 3 ต่อจากจังหวัดนครราชสีมาและก็หนองคาย มีการดำเนินการอบรมโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์ มีครูนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญ เข้าร่วมจำนวน 160 คนค่ะ และก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดี จากทางมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และโรงเรียนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่ได้รับความรู้จากวิทยากรนะคะ อาสาสมัครการซอยชีวิตขั้นพื้นฐานเครือเจริญโภคภัณฑ์นั่นเองค่ะ